วันนี้นะครับเราจะพามาปลูกต้นกระจับ ในอ่างปูนนะครับที่เห็นอ่างปูนแล้วก็มาดูใกล้ๆเลยมา เราจะปลูกสองกระถางนะนี่กระถางเล็กกับกระถางใหญ่โดยที่ดินตรงนี้นะครับคือดินเหนียวนี่ดินเหนียวเห็นปะ ดินเหนียวเราไปเอาจากริมสระนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับก็เตรียมใส่กระถางแบบนี้นะครับหนึ่งกระถาง หรือถ้าใครมีกระถางใหญ่ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับสองกระถางละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปเอาต้นพันธุ์กระจับกัน อันนี้อันนี้คือบ่อที่เราจะมาเอาต้นพันธุ์นะครับนี่ แบบนี้เลย โอ้ย อันนี้บ่อนี้นะครับเป็นบ่อลึกตรงกลางลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ เลือกต้นพันธุ์ก่อน อ่ะต้นนี้ก็ได้ ไกลๆหนึ่งต้น ปล่อยกิน อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า หนึ่งต้น โอ้ยอยู่ไกลจัดอะ สองต้น เราจะปลูกทั้งหมดหกต้นนะครับ สาม หกไปครบแล้ว ต้นพันธุ์ที่เราจะไปปลูกให้ดูนะก็จะเป็นต้นพันธุ์ที่ไซส์ประมาณนี้นะที่เราจำหน่ายแหละประมาณเท่าฝ่ามือ จะมีต้นใหญ่บ้างแล้วก็เล็กบ้างนะครับ รวมๆก็คือโอเคประมาณนี้แข็งแรง ไปได้ต้นพันธุ์แล้ว
ขึ้นยังไงก่อน
กดถ่ายยาวเลย
อืม
มิดบ้าน วางไว้ก่อนนะครับ นี่ มันจะมี ก้านที่ เนี่ยที่มันเน่านะครับไม่มีใบไปเรียบอะไรประมาณนี้ที่มันไม่สวย เราก็ดึงออกวิธีดึงก็เด็ดครับเด็ดแบบนี้เลย แล้วก็ทิ้งไป หรือถ้าไม่เด็ดเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหลุดออกจากต้นไปเองนะครับแต่เราก็เด็ดนะครับเพื่อความสวยงาม ก็เด็ดไปให้ครบทุกต้นเลย รากฝอยสวยๆแบบนี้ ถ้ามีหอย คัดทิ้งเลยนะ เห็นปะหอยมันชอบกัดกินใบนะคัดทิ้งไป
ไปไหน
ตอนนี้ รากฝอยยังสวยอะดูดิ อ่ะโอเคได้ละ มาเริ่มจากกระถางเล็กก่อนนะ นี่กระถางเล็ก เอาน้ำใส่หน่อยให้มัน นิ่มๆนะครับ เราจะปลูกแค่สามต้นพอกระถางนี้ สามต้นก็คือสามยอดนะครับประมาณนี้ วิธีปลูก ถ้ารากมันยาวเกินเกินบ่อน้ำเราก็ตัดได้นะครับ หักทิ้งไป จับ บริเวณโคนจิ้มลงไป จิ้มลงไปในดินเลยให้มันอยู่ในกระถางนะ นี่หนึ่งต้นแล้ว ต่อไป ต้นที่สองเหมือนเดิม จิ้มลงไป ถ้าใช้ดินเหนียวจะดีที่สุดนะครับมันจะได้ยึดเกาะได้ ต้นที่สาม ยาวเด็ดทิ้ง อ่ะเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว ต้นเล็ก เสร็จแล้วนี่เรา นำลงไปนะครับ วางในบ่อได้เลยนะครับ วางกระถางลงไปก่อน นะ แล้วต้นพันธุ์ จับให้มันลอยขึ้นมาแบบนี้นะ เนี่ยถ้าคว่ำอย่างนี้ไม่รอดนะครับต้องจับให้มันลอยขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกัน จับให้ลอยขึ้นมานะครับ ส่วนระดับน้ำจะเติม ก็คือประมาณหนึ่งฟุตนะครับจากพื้นขึ้นมาประมาณหนึ่งฟุตแต่ก็อย่านะครับอย่าให้มันท่วมต้นกระจับเดี๋ยวมันจะตายนะครับ จับแบบนี้ เสร็จแล้วกระถางเล็ก ต่อไปก็กระถางใหญ่ ก็ทำเหมือนกันเลย จิ้มลงไป ให้มันอยู่ จิ้มลงไป กระถางใหญ่ความจริงเราปลูกได้หลายต้นเลยนะเพราะว่ามีพื้นที่เยอะ จิ้มไป เสร็จแล้วก็เอาไปวาง ต้องลงละหนัก แบบนี้ ใบเหมือนเดิมนะครับจับหงายขึ้นมา หงายขึ้นมา ตรงนี้ก็เหมือนกัน หงายหงายแค่นี้เอง เสร็จแล้ว เราก็รอนะครับรอเติมน้ำให้มัน ได้ระดับที่เราต้องการ ก็ เท่านี้เองนะครับสำหรับการปลูกต้นพันธุ์กระจับเขาควายใน สระน้ำนะครับในอ่างน้ำ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือนู่น เห็นปะพระอาทิตย์ ต้องโดนแดดนะครับต้องโดนแดด โดนแดดบ้างหรือว่าเนี่ยใต้ร่มไม้โดนแดดรำไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาไปปลูกที่มันไม่โดนแดดเลย ไม่ดีนะครับมันจะไม่โต มันจะไม่โต จับให้มันลอย ปลูกแบบนี้ประมาณสองวันถึงสามวันจะเริ่มฟื้นตัวเต็มที่นะครับ แล้วก็อ่ะบางต้น ถ้าเราจับให้มันง่ายขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้ แล้วมันพลิกแบบนี้เอง ไม่เป็นไรปล่อยมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูใหม่อีกทีนะครับว่ามันโอเคหรือยังมันฟื้นตัวหรือยังนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ